ปลาเราก็จะเป็นปลาสดๆ เราจะไม่ทำเผื่อไม่ทำไว้เพราะว่าเรากลัวแบบลูกค้าเสียรสชาติเนี้ยค่ะ
ค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยี่นะคะ เจ้าของร้านอ๋องแปดนะคะ
พี่ค่ะพูดถึงชื่อร้านหน่อยอ๋องแปดนี่คือยังไง
คืออ๋องแปดจริงๆอ่ะเราอ่ะเป็นสไตล์จีนเนาะ ซึ่งถ้าเราจะใช้ฮ่องเต้หรือว่าอะไรมันซึ่งมันจะไปซ้ำกับคนอื่น เราก็เลยตั้งชื่อว่าอ๋องแปดแล้วหมายเลขแปดอ่ะมันมีความหมายหมายเลขแปดของภาษาจีนอ่ะจะเรียกว่าปลาปลาก็แปลว่าฟาอย่างเงี้ยค่ะ ฟาก็แปลว่าเฮงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือของเราอะค่ะจะเป็นปลาหม้อหินอบ
อ่า
อบจากหม้อหินเลยอะค่ะ ใช้ความร้อนที่ค่อนข้างจะสูง แล้วเนื้อปลามันจะสุกค่อนข้างที่จะเร็ว ประมาณ สาม นาทีถึง แปด นาทีเนื้อปลาก็สุกแล้วค่ะ
ที่นี่นี่คือเรียกได้ว่าใช้ปลาสดอันนี้เป็นปลาของที่ร้านไอ้นี่เอง
ใช่ค่ะ ปลาเราจะเลี้ยงไว้บ่อข้างนอกเนี้ยค่ะ ซึ่งเราจะใช้ปลาสดๆในการทำปลาให้ลูกค้าทุกตัวเลยค่ะ
เป็นปลา
ปลาทับทิมค่ะ
สูตรนี่คือเป็นสูตรมาจากไหนคะ
สูตรมาจากจีนเลยค่ะ จากมณฑลยูนานค่ะ คือที่จีนนะคะ อันนี้คือประวัติโดยลึกอะเคยได้ยินได้ฟังมาก่อนว่าเหมือนเป็นสมัยก่อนอะอาหารที่เป็นปลาหม้อหินนะคะจะเป็นของทางราชวังของจีนใช่ค่ะ แล้วหลังๆมาก็เผยแพร่ออกมาข้างนอกเงี้ยค่ะ
เห็นบอกว่าที่นี่มีน้ำซุปให้เลือกถึงห้าแบบเลยใช่ไหมคะมีอะไรบ้าง
ใช่ใช่ค่ะปลาดั้งเดิมกับปลาที่เป็นเห็ดหอม ที่เผ็ดจะมีสามรสชาตินะคะ ก็จะเป็นพริกไทยจีน แล้วก็หม่าล่าดั้งเดิมกับหม่าล่าเผ็ดหอมค่ะ ซึ่งลูกค้าที่มาทานส่วนใหญ่อะจะชอบหม่าล่าเผ็ดหอม คือขั้นตอนแรกเนาะมาถึงจะล้างหม้อล้างหม้อเสร็จ น้องเตรียมปลาเตรียมวัตถุดิบออกมาเสร็จน้องก็จะใส่ปลาลงไปเนาะตามช่องค่ะ ใส่ลงปลาใส่ปลาลงไปเสร็จ น้องก็จะใส่เครื่องหม่าล่าเครื่องวัตถุดิบต่างๆ ลงไป เพื่อที่จะอบอบประมาณ สามถึงแปด นาทีเนาะ สามถึงแปด นาทีเสร็จแล้ว ถ้าหากว่าโซนที่เป็นหม่าล่าโซนที่เป็นพริกไทยจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีพริกขั่วอีก แล้วน้องก็จะโรยพริกขั่วบนข้างหน้า แล้วทางโซนที่ไม่เผ็ดก็จะโรยผักชีต้นหอมอะไรพวกนี้ค่ะ
อ่าอย่างตัวน้ำจิ้มนี่คือมีอันไหนบ้างคะ
น้ำจิ้มจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มงา แล้วก็น้ำจิ้มที่เป็นแบบสูตรของจีนเลยค่ะ เป็นสูตรของทางร้านโดยเฉพาะค่ะ
อย่างปลาหนึ่งตัวนี่คือใช้เวลาทำประมาณ
ปลาหนึ่งตัวมันจะมีแต่ละสูตรจะไม่เหมือนกันเนาะ บางบางสูตรจะใช้เวลาแค่สามนาทีปลาก็สุกแล้ว บางสูตรจะใช้แปดนาทีค่ะ
แล้วอย่างตอนที่ล้างหม้อทำไมเราต้องใช้เป็นไอน้ำแรงดันสูงอะไรประมาณ
ใช่ใช่ค่ะ ตอนที่ล้างหม้ออะค่ะ เราจะใช้ไอน้ำในการล้าง ซึ่งค่อนข้างที่จะแรง แต่บางทีเรากลัวลูกค้าตกใจเราไม่ได้เปิดแรงขนาดนั้น แต่โดยปกติ ซึ่งร้านปิดหรืออะไรน้องเขาจะ recheck ก็จะเช็คหม้ออีกทีหนึ่งก็คือจะเปิดอย่างแรงเลยค่ะ เพื่อที่จะให้คราบหรือว่าสิ่งทั้งหมดให้สะอาด ซึ่งรับรองว่าหม้อของเราอะสะอาดมากเพราะว่าไฟมันค่อนข้างแรงแล้วมันร้อนมากเลยค่ะ
วิธีการทานนะคะพี่
ว วิธีการทานเนาะโดยโดยหลักแล้วอ่ะจริงๆอ่ะเราอยากให้ทานปลาให้เสร็จก่อน เพราะว่าร้านเราชูปลาเนาะแล้วเป็นปลาสดแล้วเราอยากให้ลูกค้าทานทานปลาเพราะ น้ำปลาจะค่อนข้างที่จะหวาน หลังจากทานปลาเสร็จแล้ว แล้วลูกค้าค่อยใส่อย่างอื่นที่เป็นผักเป็นหมูเป็นอะไรเข้าไปค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เสียรสชาติปลาค่ะ คือเซตของเราจะมีแบบตามที่เห็นเนาะแต่ถ้าหากลูกค้ามาหลายท่านไม่อิ่มเนี้ยค่ะ สามารถสั่งเพิ่มได้จะมีเมนูแยกให้ค่ะ คืออยากให้มาลองชิมร้านอ๋องแปดของเราดูนะคะ เพราะเราใช้ปลาสดแล้วปลาที่เราเลี้ยงเองค่ะ ปลาสดทุกหม้อทุกตัวเลยค่ะ แล้วเป็น สาขาแรกของกรุงเทพเลยค่ะ ที่เรามาเปิด ซึ่งมันหากินได้ค่อนข้างที่จะยากเนาะก็เลยอยากให้ ทุกลูกค้าทุกท่านลองมาชิมดูค่ะ ซึ่งถ้าหากจะชิมต้นตำรับของเราคือต้นตำรับที่เหมือนยกที่จีนมาเลยค่ะ ร้านของเราจะอยู่แยกโพแก้วนะคะ ตรงข้ามกับวัดบางเตยค่ะ ก่อนถึงซอยนวมินทร์ เก้าสิบเจ็ด ประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ จันทร์ถึงศุกร์จะเปิด สี่โมงเย็นถึง สี่ทุ่มค่ะ เสาร์อาทิตย์เปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง สี่ทุ่มค่ะ ไม่มีวันหยุดเลยค่ะ ลูกค้าสามารถ walk in เข้ามาได้เลยค่ะ